แล้วก็เดาทายเอาว่าเสียงสัตว์เนี่ยมีอะไรบ้างนะ อาจจะมีพวกกูปรีพวกอะไรพวกนี้ลูกนะ ฟังอีกที โอเค อ้าวพร้อมไหม ตั้งใจฟังดีๆนะหนึ่งสองสาม
ลองมาฟังดูสิลองมาฟังดูสิ เสียงไพเราะจับใจ ลองมาฟังดูสิลองมาฟังดูสิ เสียงของสัตว์อะไร
โอเค มีเสียงอะไรบ้างที่พี่ได้ยินเนี่ย มีเสียงหม้อ เดี๋ยวให้น้องๆก่อน มีเสียงเอาคนละอัน ทำไมอะลูก พร้อมยัง ให้ตอบคนละอัน เอาได้อย่างเดียวอย่างเดียวพอให้ตอบอย่างเดียว ได้ยินหนึ่งเสียงอะไรครับ
วัวค่ะ
อ้าววัวเสียงอะไรคะ เฮ้ย ห้ามซ้ำ ซ้ำนะ โอเค ลิงเสียงอะไรคะ น่าจะเอาน้องคนนี้นะเอามาผสมกันนะแล้วมาหารสอง โอเคเสียงอะไรคะ ยังไม่รู้ข้ามก่อนเสียงอะไรครับ งู เสียงงูเป็นไงครับ ขอฟังเสียงงูหน่อยครับ มาหน้า ขอฟังเสียงงูหน่อยครับ โอเค มีเสียงอะไรบ้างครับ เสียงนกที่ได้ยินเป็นเสียงไงครับ อ้าวเป็นไงครับ อ๋อได้ยินเสียงวัววัวเขาร้องไงครับ มาร้องให้ฟังด้วยครับ ต้องร้องให้ฟังด้วยครับ ไปอยู่กับน้องคนนี้เลย เสียงอะไร ว้าโอเคได้ยินเสียงอะไรบ้างครับ แมวที่ได้ยินร้องไงครับ อ๋อเมียวเมียวแค่นี้ ได้ยินเสียงอะไรลูกนี่ฮะ ได้ยินเสียงอะไรครับเมื่อกี้ ทางนี้ทางนี้ พี่ Boy นี่ได้ยินเสียงอะไรคะ
จ้ามากันหมดเลย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรบ้างลูก ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
เลยเนี่ยนั่ง เดี๋ยวไปดูรูปคนอื่นแล้วพี่ก็นั่งนั่งนั่งมองเขาเล่นเกม
อาย อะไรนะ อายก่อนอายก่อนโอเค โอเคอะไรนะครับ อายก่อนอายก่อนโอเค <laughs> ไม่อายหรือกลัว กลัวพี่เหรอลูกหรือไง อ๋อ งั้นเดี๋ยวค่อยตอบแล้วกันนะโอเคป่ะ โอเคต่อไปทีมของน้องมากกี้บ้างครับเมื่อกี้เฉลยไหมต้องเฉลยไหมครับเฉลยก่อนเฉลยก่อนนะครับ